ครับผมชื่อเด็กชายเฉลิมชัย ดาวศรีใหม่ ชื่อเล่นชื่อเล็กครับ อยู่ ป.3 ครับ วันนี้จะมาอ่านภาษาพาทีบทที่ 3 ครับ ป่านี้มีคุณ บทนี้มีกฎเกณฑ์ ป่าชายเลนควรรักษา แหล่งเพาะหอยปูปลา สัตว์น้ำมาพักอาศัย ตัวสะกดมีแปดแม่ ดูให้แน่ อ่านอย่างไร ความหมายของคำไซ้
ไซ
ไซ้ต่างกันไป คลายก็มี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสอนข้าพเจ้าว่า ป่าชายเลนนี้
ป่าชายเลน
ป่าชายเลนนี้สำคัญที่สุด เพราะว่าเป็นที่เพาะพันธุ์สัตว์น้ำ เพราะพวกเราเองก็รับประทานปลาแล้วก็ทานปู ทานกุ้งกันเยอะๆ เพราะฉะนั้นป่าชายเลนนี้สำคัญในการที่จะรักษาเอาไว้เพื่อรักษา
เดี๋ยวเดี๋ยว
พันธุ์ปลา
กันเยอะแยะ
เริ่มจาก
ค่ะ อ่านตรงนั้นใหม่
กันเยอะแยะ เพราะฉะนั้นป่าชายเลนนี้สำคัญในการที่จะรักษาเอาไว้เพื่อรักษาพันธุ์ปลา พันธุ์กุ้ง ปูให้มีมากเหมือนแต่เก่าก่อน ขณะนี้ป่าชายเลนถูกทำลายมากมายก่ายกอง
ก่ายกอง
ก่ายกอง เราน่าจะสอนลูกหลานเราให้รู้คุณค่าของป่าชายเลนที่มีประโยชน์ต่อคนไทยทุกคนในแผ่นดินนี้ด้วย ที่ช่วยเก็บรักษาอาหาร เช่น พันธุ์ปลาต่างๆ เด็กๆหลายคนยืนอ่านกระแสพระราชดำรัสในสมเด็จพระบรมรา
บรม
ชชนนีพันปีหลวง
บรมนาถชนนี
บรมราชชน
ชนนี
นีพันปีหลวง และดูผลการประกวดคัดลายมือที่อยู่บนป้ายประกาศ ครูอารีเอ่ยชมฟ้าใสว่า เธอคัด ลายมือได้สวยสะอาดและถูกต้องดีมาก ไชโย ฟ้าใสประกวดได้ที่หนึ่ง ปองใจกล่าวยินดีกับเพื่อนรักเพื่อนๆอีกหลายคนก็เข้ามาแสดงความยินดีกับฟ้าใส ขอบใจเพื่อนๆมากนะ ที่ให้กำลังใจฟ้าใส กล่าวด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม วันนี้ครูอารีให้เด็กๆไปช่วยกันค้นคว้าความรู้เกี่ยวกับป่าชายเลน เช่น ทำไมจึงเชื่อว่าป่าชายเลน ป่าชายเลนแตกต่างกับป่าไม้อื่นๆอย่างไร มีประโยชน์อย่างไร ทำไมเราจึงต้องช่วยกันอนุรักษ์ไว้ ครูอารีสัญญาว่าจะพาเด็กๆไปทัศนศึกษาที่ป่าชายเลนเพื่อศึกษาธรรมชาติของสัตว์น้ำและต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ตามป่าชายเลน หิ่งห้อย ลำพู โกงกาง ปลาตีน แสม
แสม
แสม งูทะเล ปูแสม
ปูแสม
ปูแสม หอยแมลงภู่ เด็กๆต่างๆไปหาความรู้แล้วมาเล่าสู่กันฟัง ทำให้เพื่อนๆรู้จักต้นโกงกาง แสม ลำพู ทั้งยังไม่รู้เรื่องหิ่งห้อย แสม ปลาตีน งูทะเล
แสม
แสม หอยแมลงภู่ พรุ่งนี้เป็นวันที่เด็กๆจะได้ไปทัศนศึกษาป่าชายเลนกับครูอารี ปองใจตื่นเต้นและดีใจมาก คืนนั้นเธอนอนหลับและฝันไปว่ามีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งชอบมาที่บึงใหญ่ในป่าเพื่อจับสัตว์เล็กกินเป็น อาหาร เพราะเห็นว่าสัตว์เหล่านี้ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลย จึงออกอุบายให้สัตว์เหล่านั้นมาอยู่พร้อมกัน จะได้จับกินได้ง่ายๆ สัตว์ประหลาดจึงร้องป่าวประกาศว่า แม่สัตว์ทั้งหลายที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ ขอให้นำลูกๆมาประกวดร้องเพลงเราจะมีรางวัลให้ แม่นกอยู่บนต้นไม้ ได้ยินดังนั้นจึงบินโฉบลงมาถามสัตว์ประหลาดว่าท่านอยากจะฟังเพลงอะไร เราอยากฟังเพลงเกี่ยวกับความดีของสัตว์เจ้า สัตว์ประหลาดตอบ แม่นกถามว่าท่านจะให้รางวัลอะไรแก่พวกเราล่ะ ถ้าร้องเพลงเกี่ยวกับความดีของพวกเจ้าได้ถูกใจข้า ข้าจะไม่จับเจ้าและลูกๆของเจ้ากินเป็นอาหาร สัตว์ประหลาดให้สัญญา แม่สัตว์ทั้งหลายต่างพาลูกมารวมประกวดร้องเพลง
มาร่วม
มาร่วมประกวดร้องเพลง ลูกนกร้องเพลงเป็นตัวแรก จุกรูจุกรูนกร้องเพลงเพราะ
จุกรู จุกรู
จุกรูจุกรูนกร้องเพลงเพราะเพลงไพเราะฟังเสียง
เสนาะ
สนอเกาะบนกิ่งไม้ให้คนชื่นชมอารมณ์สดใส จุกรูจุกรู ลูกกบขอเข้าประกวดเป็นตัวที่สอง อบ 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 กบน้อยในสระ
ในสระ
กระโดดไปมาหาจับแมลงที่แย่งทำร้ายใบไม้ดอกไม้ของชาวไร่ชาวนา อบ อบ อบ
อบ อบ อบ
อบ อบ อบ ลูกมดอาสาเข้าประกวดเป็นตัวต่อไป จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด มดตัวน้อยตัวนิดมีจิตเบิกบานร่วมแรงร่วมใจ ขนพายอาหารเก็บไว้
ขนถ่าย
ขนถ่ายอาหารเก็บไว้ได้นานทำงานขมีขมัน จี๊ดจี๊ด
จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด
จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด ผึ้งร้องเพลง
หึ่งหึ่งหึ่ง
หึ่งหึ่งหึ่ง ผึ้งน้อยบินไปมา เสาะหาเกสร ร่อนลงคลุกเคล้าเอามา
คลุกเคล้า
คลุกเคล้าเอามาทำ
ลอลิง ลอลิง ลอลิง
คลุกเคล้าเอามาทำน้ำหวานอาหารชูกำลัง
หึ่งหึ่งหึ่ง
หึ่งหึ่งหึ่ง หิ่งห้อยบินมาทันเข้าประกวดเป็นตัวสุดท้าย โว้ยโว้ยโว้ย ยามเดือนเคลื่อนคล้อย
ยามเดือนเคลื่อนคล้อย
ยามเดือนเคลื่อนคล้อยหิ่งห้อยส่องแสงระยิบระยับกระพริบริบหรือ
ไม่มีรอเรือ
ริบรี
กะพริบ กะพริบ
กระ
กะ
กะพริบ ริบรี โลกนี้สวยงาม เมื่อยามค่ำคืน โวยโวยโวย เมื่อถึงเวลาประกาศผลการประกวดสัตว์แต่ละตัวใจเต้นระทึก กลัวจะถูกจับกินเป็นอาหาร ต่างพากันเงียบกริบฟังคำประกาศของสัตว์ประหลาด ข้าขอบอกเจ้าทั้งหลายว่า ข้าได้ฟังเพลงของเจ้าทั้งหมดแล้ว พวกเจ้า แม้จะเป็นสัตว์ตัวเล็ก
แม
ตัว้ แม้จะเป็นสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยก็จริง แต่พวกเจ้าต่างก็ทำประโยชน์ทำให้ป่านี้มีชีวิตชีวา ทั้งยังรักษาระบบนิเวศให้ แก่โลกนี้ ดังนั้นข้าจะไม่จับพวกเจ้ากินอีกแล้ว ขอให้เจ้าทำประโยชน์ต่อไปเถิด ข้าจะเปลี่ยนใจไปกินใบไม้และผลไม้แทน สัตว์ทั้งหลายดีใจ และขอบคุณสัตว์ประหลาดที่มองเห็นประโยชน์ของตนต่างร้องเสียงดังสนั่น ไชโย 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 ปองใจสะดุ้งตื่น